สวัสดีครับ วันนี้เราสามคนสี่คนกับตากล้องนะครับ ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ แน่นอนเลยครับว่าเรามารวมกันแบบนี้นะครับ เราก็จะมีของเล่นมีแกดเจิตใหม่ๆนะครับ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ดูจากช่องอื่นเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นอกจากการใช้งานแล้วนะครับ เราจะมาทดลองใช้ว่าคนตาบอดใช้ได้ไหมนะครับ คนตาบอดใช้แล้วเป็นยังไง มันโอเคไหมนะครับ ก็ท่านเชื่อถือได้เลยนะครับว่าการทดลองใช้เนี่ยคนตาบอดใช้ได้แน่นอน ถ้าผมกับพี่ออฟ confirm เพราะว่าผมกับพี่ออฟก็ตาบอดทั้งสองคน
ใช่ครับตาบอดสนิทด้วยนะครับ
นะ อ่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจนะครับ เราทดลองใช้ให้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรามีอุปกรณ์สำหรับมี gadget สำหรับคนขี้เกียจ <laughs> คนขี้เกียจจริงๆเขาบอกว่าอ่าแค่อะไรกันนะ เมนูอ่าอาหารที่ทำง่ายที่สุดก็คือไข่ต้ม
ใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไข่ต้มก็ยากนะ บางคนก็ต้มแตกนะอ่าบางคนก็อันตรายนะสำหรับคนตาบอด แต่ว่าวันนี้เรามีแกดเจิตนะครับ ไข่ต้มที่สามารถที่จะเลือกระดับความสุกได้นะ
โอ
อ่าความสุกสุกมาก
้
สุกน้อย สุกปานกลาง พี่ออฟอยากชอบสุกไหม
ปานกลางก็พอแล้วผม
สุกมากๆนะ
แบบยะ
สุกมากๆเราจะได้มีความสุขนะ
อ๋อ
แบบยางมะตูมก็ทำได้ใช่ไหม
แบบยางมะตูมก็ทำได้ครับ
โอเค
แบบยางมะตูม
เออแจ๋วเลยครับ
ก็คือสุก อันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับ สุกน้อยก็คือไข่ขาวสุก ไข่แดงไม่สุก สุกปานกลาง ไข่ขาวสุก ไข่แดงสุกนิดนึง แล้วก็สุกมากก็คือสุกปกตินะครับ ซึ่งบางคนต้มไข่ก็ว่ายากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการความสะดวกและความปลอดภัย ตื่นขึ้นมาเสียบปลั๊กไข่ใส่ปุ๊บนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ รอทานไข่ต้ม โอเค ไม่ต้องพูดมาก วันนี้เราจะแกะตัวแกดเจิตที่ชื่อว่า HOMEMATE Egg Boiler นะครับ Egg Boiler ยี่ห้อ HOMEMATE นะครับ ซึ่งถ้า HOMEMATE ผ่านมาเจอก็สามารถเป็นสปอนเซอร์กับเราได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นช่องที่จะนำเอาความรู้เรื่องของ ไอ ที มาให้เพื่อนๆคนตาบอดได้ทดลองใช้กันนะครับ แน่นอนแหละครับพี่ออฟว่าการที่จะออกแบบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยถ้าคนตาบอดใช้ได้ คนปกติก็ต้องใช้ได้ เพราะว่าคนตาบอดเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คนตาบอดก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนตาดีไม่ต้องห่วงครับว่าจะใช้ไม่ได้ ซื้อไปเราใช้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ เราแกะเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับอันนี้จะเป็น อ่า X Boiler HOMEMATE นะครับ
ดูจากตัวกล่องก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ
มันไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่อันนี้เป็นดึงขึ้นมาได้เลยนะครับอันตัวนี้โอ้เก๋ไก๋สไลเดอร์ นะครับเก๋ไก๋สไลเดอร์อันนี้มี ตัวกล่องมีคู่มือนะครับมีคู่มือภาษาไทย เดี๋ยวเราถอดอันนี้ออกเลยก็ได้นะครับอันนี้ ปกติผมเคยซื้อเครื่องต้มไข่ที่เป็นอันละร้อยกว่าบาทนะไอตัวนั้นมันก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าผมมองว่ามันกองแกงมันพัสดุมันก็บอบบางตามราคาแต่ไอตัวเนี้ยผมว่ามั่นคงหรูหรานะครับมั่นคงหรูหรา
ใช่ครับมัน
นะครับตัวนี้ครับเป็นที่ครอบครับ เดี๋ยวผมขยับด้านหลังให้ดูนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย สายตัวนี้มันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับมีที่เก็บด้วยเราสามารถที่จะ
ม้วนเก็บสาย
อ๋อ
ม้วนเก็บสาย ซึ่ง
ดีดี
ซึ่งเรามั่นใจได้ว่าถ้าใครต้องการที่จะใช้สายยาวก็ดึงออกมาได้ใครต้องการที่จะใช้แบบสายสั้นๆแบบนี้ก็ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ
ถือว่าพกพาได้ครับ
พกพาได้กระทัดรัดนะผมเนี่ยครับอัน
ระดับหนึ่ง
ใช่ครับเล็ก
นี้เป็นฝาครอบครับอันนี้ฝาครอบ อันนี้ฝาครอบที่กันพวกความร้อนกันไอร้อนอย่างดีเลยอันนี้เป็น พลาสติกเกรดดีนะครับอ่าพลาสติกเกรด A คุณภาพดี
อ๋อครับผม
อ่าโอเคอันนี้เป็นตัวครอบนะครับตัวครอบอันนี้เป็นแก้วครับเป็นแก้วให้มา
แก้ว
ไว้ตวงน้ำ
เอาไว้ตวงน้ำนะครับตวงน้ำมันจะมีอยู่สามระดับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับดูก่อนอันนี้เป็นเป็นการสัมผัสครับคนตาบอดมันจะมีมันจะมีหนึ่งเนี่ยพี่พี่ออฟพี่ออฟสัมผัสได้ไหมเนี่ยมันจะมีมันจะมีขีดระดับน้ำอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ
อ๋อได้ครับได้
เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้จะกลาง
สอง
เยื้องกัน
อันอันนี้เป็นอันนี้เป็น เป็นระดับอ่าต่ำสุดก็คือไข่ไข่สุก
ต่ำสุด ยางมะตูม
แค่ข้างนอกแล้วก็ข้างในเป็นยางมะตูมแล้วก็มันจะเยื้องมาตรงนี้ครับเยื้องมาตรงนี้เป็นสุกปานกลางแล้วก็กลับมาตรงนี้
ถึง
นะครับก็คือสุกมาก
อ๋อใช่ครับ
ซึ่งถ้าคนมองเห็นเนี่ยมันจะเป็นสีเข้มๆนะครับสีเข้มๆอยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับเราเราสามารถสัมผัสได้นะแต่คนตาบอดต้องสังเกตนิดนึงนะครับเอานิ้วสัมผัส
ใช่ครับ ใช่ครับสังเกตนิดนึงแต่แต่เอามือนิ้วลูบดูก็ก็ก็สังเกตออกครับ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือคนตาบอดตวงได้แน่นอนอันนี้เป็นถ้วยตวง ถ้วยตวงสำหรับเติมน้ำถ้าใครชอบไข่ระดับไหนก็เติมเข้าตรงนั้นนะครับ
บาง ใช่ครับ
ด้านตูดก็จะมีเข็มเจาะครับ
อ่าด้านตูตรงนี้นะครับผมว่าจะถามพี่ออฟอยู่ เนี่ยด้านตูดตรงนี้
อ๋อ
นะด้านตูดตรงนี้มันเป็น safe นะครับเป็นเข็มเจาะไข่ เวลาเราต้มไข่เนี่ยเราไม่อยากให้ไข่แตกเราต้องเจาะก่อน เจาะก่อนค่อยต้มนะพี่ออฟ
ใช่ครับ
เพราะปกติเวลาเราต้มหม้อต้มอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะเจอไข่แตกใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยไข่แตกเพราะว่า ไข่อะเวลาเจอความร้อนมันแน่นอนแหละมันแตกอยู่แล้ว
ใช่บางส่วนมากบางทีเอาไปแช่เย็นไว้ด้วยอย่างเงี้ย
นะ ใช่ใช่ครับตัวเนี้ยเขา safe อย่างดีเลยนะครับเขา safe อย่างดีเลยเขาเขาเอาตัวนี้กันไว้ไม่ให้ไม่ให้โดนมือเราแต่บางยี่ห้อเนี่ยไม่ไม่กัน
ใช่ครับ ไม่กัน
เนี่ยครับเนี่ยครับเราเราตัวนี้ระวังนะครับเนี่ยจะเป็นแหลมๆเลยนะครับ
ใช่ระวังนะ
แหลมๆตัวนี้จะเป็นตัวกัน นะครับตัวนี้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ save เราเวลาเราเลิกใช้เราก็แล้วก็ใส่เสียบค้างไว้นะครับอันนี้ก็จะ save นะครับ save ไม่ให้เราโดน
ใช่
แต่ว่าเวลาที่เราเจาะเนี่ยก็คือ อ่ะโอเคเลยนะ
ครับ
อืม
จริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเออหม้อทั่วไปก็ต้มได้แต่ว่าสิ่งที่สังเกตจากข้อดีของของตัวต้มไข่ตัวนี้นะครับคือหนึ่งเราประหยัดน้ำด้วยนะครับในการต้มแต่ละครั้งนะครับ
ใช้น้ำนิดเดียว
ใช่ครับ
นะใช้น้ำนิดเดียว
ดูแก้วแก้วนิดเดียวเองครับแก้วที่ เขาแถมมานะครับ
ประมาณนี้ครับประมาณแก้วหนึ่งไม่ไม่ถึงคืบครับเหมือนเหมือนอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลทไหมไม่เอาดีกว่าเนาะเหมือนแก้วน้ำส้มนางเอกนะ
อ่าประมาณนั้นครับ
<laughs> เหมือนแก้วน้ำส้มนางเอกเหมือนอยู่ในโรงแรมอะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าอย่างอื่นเดี๋ยวติดเลทนะครับ โอเคอ่า แล้วก็มีตัวนี้ครับมีถาดไข่ที่ที่เราจะต้องวางตัวนี้มีอยู่หกช่อง
อ๋อแสดงว่าเราต้องเอาไข่วางลงในในนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้มได้ทีละหกฟองครับพี่อ๊อฟ
อ๋อ
นะครับตกลงมาก็อันนี้ก็จะเป็นถาดรองน้ำเฉยๆถาดรองน้ำเนี่ยเป็นอลูมิเนียมไหมผมจับดู เป็นสแตนเลส
สแตนเลส
อ่าสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับทำความสะอาดง่ายนะผมว่านะ ว่าแล้วนะครับเรา เรารู้จักกันหมดแล้วเดี๋ยวเรามา ทดลองใช้งานดีกว่า นะพี่แม็กช่วยเติมน้ำมาให้หน่อยเอาแบบพี่ออฟต้องการแบบไหนความสุขแบบไหน
แบบไหนก็ได้ครับลองสัก
มะตูมมะตูม
อ่ะเอามาตูมเนาะ
เอามาตูมก็ได้อะ
เอามาตูมเอาเอาน้ำเอาน้ำธรรมดามารอน็อกด้วย นะ
ครับผม
เอ้ยหรือว่าเราจะต้มเอาเอานี้ดีกว่า เอ้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้เอาเอามะตูมดีกว่าเนาะ เอาเอาน้ำเอาใส่กะละมังมาเตรียมน็อกหน่อย
ครับ
นะ เราจะ เราจะเอาออกดูแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่าให้ท่านผู้ชมดูเลย นะครับ
เราจะได้จริงไหมนะครับ
หาที่ หาที่ผ่ามาด้วยเราไม่มีได้เนาะเดี๋ยวเราก็เอาเอามีดเลยแล้วกันอาจจะไม่ต้องการความสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าใครต้องการที่จะผ่าไข่ให้สวยๆก็ใช้ได้นะครับโอเคในระหว่างที่ที่รอช่างแม็กนะครับไปเอาน้ำเอาอุปกรณ์มา เดี๋ยวเรา เล่าสเปคตัวนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับก่อนต้มเราจะเจาะนะครับก่อนต้มเราจะเจาะแล้วก็เท่าที่ผมอ่านรีวิวนะพี่อ๊อฟ
ครับผม
มันจะมีเสียงปี๊บ ให้คนตาบอดทราบด้วย
อ๋อหลังจากต้มเสร็จแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับมันจะมีเสียงปี๊บแล้วก็ตรงสวิตช์ตรงนี้ครับสวิตช์ตรงนี้มันจะมีไฟสถานะไฟขึ้นมาด้วยว่า ว่าอ่ามันมันอยู่ในสถานะอะไรมันเปิดปิดหรือยัง
อ๋อ
นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ดีนะเพราะว่าหลายๆหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ย คนตาบอดไม่ไม่ไม่ทราบเลยเลยว่ามันถึงตรงไหนแล้วอยู่ดีๆมันต้องสังเกตอะครับว่ามันตัดหรือยัง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แล้วระยะเวลาการต้มเขาได้บอกมาไหมครับว่าใช้เวลากี่นาที
ไม่นานไม่นาน นะครับระยะเวลาการต้มก็ผมผมจำไม่ได้นะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ถึง
น่าจะไม่
ไม่ถึง อ่าไม่ถึงสิบนาทีนะครับน่าจะ
เพราะว่าเพราะว่าน้ำก็ใส่นิดเดียวเนาะว่าคงจะร้อนเร็วผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับระยะการต้มมันบอกว่าขึ้นอยู่กับปริมาณเขาเรียกอะไรนะปริมาณน้ำที่เราเติมเข้าไป
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้เวลาน้ำแห้งมันจะตัดอัตโนมัตินะครับ
คือ อ๋อคือเขาไม่ได้มีปุ่มแบบไว้ตั้งเวลานะครับว่าเออสำหรับไข่
นะครับมี
ยางมะตูมสำหรับปานกลางนะครับ
มีตัวน็อกไหม
ผมเอาน้ำใส่ใส่ถ้วยมาครับ
เขาจะใช้ระดับน้ำเลย
ฮะ
ผมเอาน้ำใส่ถ้วยมา
โอเคใส่ถ้วยมานะครับอ่าพี่ อ่าใส่ถ้วยพอใส่ไข่ไหม
น่าจะพออยู่มั้ง
พอครับ
อ่าโอเคอ่าพี่เอาอ่าพี่อันนี้ไปเติมเติมระดับ เติมระดับที่เป็นไข่ยางมะตูมแล้วกัน นะครับ
มันมีสามระดับใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับเติมเติมระดับต่ำสุด
เอาระดับกลางอ๋อต่ำสุด
ล่างล่างล่างสุด
ต่ำสุดใช่ไหมช่างออฟ
ครับผม
อ่าอยากได้ต่ำสุดนะครับเดี๋ยวเราลองดูต่ำสุดจริงๆแล้วความสุกนะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ความสุกนะเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับอ่าอยากจะสุก
อืม
สามทับสี่
แบบไหนก็เลือกได้นะครับมีสามระดับ นะครับเครื่องนี้ อ่าไม่สามารถทำทำไข่ลวกได้นะครับ
จำนวนฟอง ถูกไหม
มันจะเป็น
ไม่ใช่
ไข่ อ่าที่เป็น อ่ายางมะตูมขึ้นไป นะครับเอา
นะครับ
เอาต่ำสุดนะครับเดี๋ยวเราเทเข้าไปนะครับวิธีการเทก็ง่ายๆเลยครับเราเทลงไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหกโอ้ยโอ้ย สำหรับคนตาบอดนะครับโอเคอันนี้ผมเป็นคนตาบอดนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองใช้เองเลยอ่ะพี่ออฟมือผมเปียกแล้วเสียบปลั๊กหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผม
อ่า
อืมก็เป็นยางมะตูมนะครับ
อ่ะอันนี้จะเป็นยางมะตูมพี่พี่แม็กเอาไข่ลงเลยครับเดี๋ยวเมื่อกี้
นี่ของ
ไม่
ผมเตรียมโอ้ผม
กูปีครับ
ไม่เจาะก่อนเหรอครับ
เตรียมไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงแล้วค่อยเจาะครับ
อ๋อ
มาครับเดี๋ยวผมแก้ให้ครับ
เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววิธีการเจาะเนี่ยผมจะบอกนะครับ ว่าต้องเจาะยังไงนะครับตั้งไข่ขึ้นนะครับตั้งไข่ขึ้น นะครับตั้งไข่ขึ้นนะครับ นะครับตั้งต้มได้ทีละหกฟองนะครับต้มได้ทีละหกฟองเดี๋ยวเราพอต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ผู้ผู้ชมดูนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับ
หกฟองนี้ถ้าอยู่บ้านสามคนก็คนละสองฟองพอดีนะครับในมื้อหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับก็ <laughs> อาจจะเยอะหน่อยนะครับผมก็จะแกะออกนะครับอันนี้ผมวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะเจาะนะครับ วิธีการเจาะนะครับเพื่อนๆก็แบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไป แบบนี้นะครับ
แค่นี้เอง
นะครับ นะครับอันนี้ผมอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ <laughs> ยังไงฮะโอ้ย ครับ นะครับนะครับวิธีทำให้ไข่ปอกง่ายแล้วก็ไข่ไข่ไม่แตกนะครับเพื่อนๆนะครับเจาะลงไป นะครับนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจาะแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ไข่ไม่ระเบิดไข่ไม่แตกนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับถ้าเราไปต้มแบบหม้อที่บ้าน
เพื่อนๆดันลงไปได้เลยนะครับมัน
เราไม่สามารถที่เจาะได้เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแตกทั้งฟองนะครับดันไปลงนะครับมันมันจะทะลุเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เจาะเนี่ยระวังอย่าให้มัน อย่าให้มันล้มนะครับโอเคตอนนี้ผมเจาะครบทุกฟองแล้ว นะครับแล้วก็เอาฝาปิดนะครับเพื่อน
หลังจากนั้นเราจะเอาฝาปิดนะครับ
อ่าฝาปิด
เดี๋ยว
อ่าฝาปิดเพื่ออันนี้นะครับหลังจากนั้นหลังจากนั้นเปิดสวิตช์อ่ะ
อืม
ยัง
อ่าเปิดสวิตช์ปลั๊กด้วย โอเค
มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านนี้ครับ
โอเคอ่าแล้วก็
อ่าตัวเครื่อง
พอพออันนี้พี่ออฟเปิดสวิตช์ได้เลยอยู่ด้านข้างนะครับ
มีไฟสถานะโชว์อ่าเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
เปิดขึ้นอ่า
อ่าอันนี้ก็คือ on นะครับเดี๋ยวผมขอบางนิดนึง
ครับฝานะครับฝาก็จะมีช่องระบายอากาศเพื่อให้ไอ้น้ำออกข้างบนนะครับ
ครับใช่ครับอันนี้เราเริ่มต้มแล้วนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ต้มเร็วมากนะครับต้มเร็วมากสุกเร็วมากนะครับ เพื่อนๆก็ ใครที่ชอบแบบนี้นะครับก็ จัดไปเลยนะครับจัดไปเลยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ
ไม่ถึงพันใช่ไหมครับ
ไม่ถึงพัน
โอ้
ไม่ถึงพัน ก็ไปดูช่วงที่ เซลล์นะครับ
ถ้าแลกกับความสบายแบบนี้ก็ผมว่าคุ้มนะ ถ้าบางท่านที่อยู่บ้านแล้วบางทีถ้าจะจะต้มไข่แต่ละทีต้องหาเตรียมหม้อเตรียมอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเล็กๆนะครับวางไว้ ข้างๆโต๊ะ โต๊ะข้างๆตู้เย็นอย่างเงี้ยก็คือหยิบมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับเดือดแล้วครับพี่อ๊อฟเดือดแล้วอันนี้เราไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะครับเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็เดือดแล้วครับ
อืมใช่ครับ ไม่ถึงสามนาทีนะครับ
ตึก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 แล้วเนี่ย
อืม
นะครับเดือดละ ลองดูนะครับตอนตัดเขาบอกว่าจะมีเสียงปี๊บแบบเมคไอ mechanical นะครับเดี๋ยวลองดูเพราะว่าอันนี้ผมอ่านรีวิวมา ครับ
ผมว่าตื่นเช้ามาก่อนจะอาบน้ำเนี่ยต้อง
ได้นะ
ใส่ไข่ปุ๊บแล้วก็เปิดสวิตช์
อาหารเช้าไป
ใช่ใช่ครับ
อาบน้ำเสร็จก็ผมว่าทานได้เลย
ใช่ครับอาหารเช้าผมว่าอาหารเช้านะใครชอบไข่ต้มใครที่แบบไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบอะไรนะครับ
ตัวดี
พวกนี้เราสามารถที่จะไปนึ่งขนมปังพวกฆ่าเชื้อขวดนมพวกอะไรได้ได้นะครับ
อ๋อใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆที่มองไม่เห็นนะครับสามารถที่จะฟังเสียงมันเดือดได้เลยนะครับ
นะครับข้างบนก็จะเริ่มร้อนแล้วนะครับ
นะครับสัมผัสแบบนี้นะครับไม่ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายแต่ว่าเพื่อนๆอย่าเอามือมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะเวลามันร้อนมากเนี่ยไอมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าขอบขอบขอบรอบๆตัวนี่คือสัมผัสได้นะครับไม่ไม่ถึงกับ ร้อนขนาดนั้น
อันนี้มันเดือดแล้วนะครับพวกผมก็สามารถสัมผัสได้อุ่นๆนะครับอุ่นๆปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย สถานะการเปิดปิดนะครับมันมีแค่ กดขึ้นนะครับกดขึ้นด้านบนกับกดลงถ้าจะปิดแค่นั้นเองครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเวลามันสุกแล้วมันจะตัดเองครับ
ใช่ครับ ตอนแรกผมจินตนาการถึงว่าเราต้องตั้งเวลาด้วยนะครับ ตอนที่ยังไม่ไม่ได้แกะออกมาอ๋อแต่ที่ที่จริงแล้วเราแค่เอาระดับระดับน้ำตามที่เขากำหนดไว้แค่กดสวิตช์เปิดเท่านั้นเองนะครับ
<laughs> ครับ ใช่แล้วก็รอมันตัดนะฮะ รอมันตัดแล้วก็เอาไข่ไปน็อกน้ำได้เลย นะครับพี่แม็กเอามีดขึ้นมาไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดมาปาดด้วยมีมีเชือกไหมถ้ามีเชือกก็เอาเชือกมาตัดก็ได้
เรื่องจาน
จะได้สวยๆ
ไหมเหรอ
หรือหรือเอามีดก็ได้ถ้าไม่มีเชือกเอามีดก็ได้ นะครับเพื่อนๆถ้าอยากสวยนะครับเพื่อนๆก็เอาเอาเวลาต้มเสร็จแล้วนะครับปอกเสร็จแล้วก็เอาเชือกนะครับเชือกตัดผ่าครึ่งนะครับเทคนิคการผ่าไข่มันก็จะสวย แต่อันนี้เราก็อาจจะเอาหาได้ตามทั่วไปนะครับเราอาจจะใช้มีด <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เน้นสวยนะครับ แต่เราเน้นดูก่อนว่า มันโอเคไหมนะ นะครับอันนี้รอนะครับรอ นะครับมาถึงขนาดนี้ก็ร้อนขึ้นนิดหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงกับลวกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆอย่าอย่าอย่าจับด้านบนจับด้านบนก็พอได้นะไม่ได้ร้อนมาก
ใช่ครับแต่ว่าอย่าเอามือไปแช่ไว้แต่ว่าเนี่ยสัมสัมผัสดูผมพอได้อยู่
คนตาบอดใช้ได้ครับผมว่าไม่อันตรายนะผมว่าไม่อันตราย
เสียงก็ไม่ไม่ไม่ได้ดังอะไรเลยนะครับ เนี่ย
ในอันนี้ก็น่าจะใกล้สุกแล้วนะผมว่า
ผมก็ว่าอย่างนั้นเลยครับ
เนี่ยมันเริ่มอันนี้แล้วครับลองดูว่ามันจะตัดตัดแล้วมันจะยังไง เครื่องต้มไข่เนี่ยบางคนเมนูต้มไข่เนี่ยบางคนก็บางคนว่าเป็นเมนูยากนะ แต่บางคนก็ว่ามันง่ายๆแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือถ้าเราไปต้มหม้อนะครับเราจะต้องไปเตรียมหม้อเตรียมน้ำพอเตรียมน้ำเสร็จแล้วต้มไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะต้องไปล้าง
ต้องไปล้างใช่ครับ
ไปล้างแล้วเผื่อบางทีไข่แตกอีก นะครับอันนี้ก็ ผมว่านี้
มัน
เริ่มได้กลิ่น นะครับเริ่มได้กลิ่นเปลือกไข่ละ
แต่ถ้ามีเครื่องนี้ผมว่ามันมันได้ทั้งความสะดวกแล้วก็ความง่าย
อืมความรวดเร็วด้วย
ด้วยนะครับใช่ครับ
เราไม่ต้องไปจับเวลาไข่ยางมะตูมไข่อะไรเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเครื่องต้มไข่เก่าที่มันตัวละร้อยกว่าบาทเนี่ยผมเคยใช้แล้ว กลิ่นเปลือกไข่นี่แรงมากแต่อันนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นครับ
อ๋อใช่ไหมครับ
อันนี้พอได้พอได้กลิ่นนิดแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับแรง นะครับ นะครับตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ผมลืมจับเวลา ผมลืมจับเวลาว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีนะผมว่า น่าจะประมาณห้านาทีผ่านไปแล้วนะ
น่าจะประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราไม่มีการตัดต่อนะครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมไปแบบ แบบพร้อมๆกันเลยแบบชิวๆนะครับอันนี้ต้องต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าพวกเราไม่ไม่ยังไม่ได้ทดลองใช้งานนะครับเราทดลองใช้งาน
ใช่เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ
ไปใช้กับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราใช้ได้เพื่อนๆก็ต้องใช้ได้ นี่เริ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ร้อนเริ่มร้อนแล้วนะครับอันนี้เราจับนานไม่ได้
ผมว่าน่าจะใกล้จะสุกแล้วนะครับผมได้กลิ่นกลิ่นเปลือกมัน
ใกล้สุกแล้ว กลิ่นสุกแล้วเนาะ อย่าลืมนะครับเวลาต้มเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเจาะก่อนนะครับถ้าไม่เจาะเนี่ยมันจะไข่ไข่มันจะทำให้ไข่แตกได้เป็นบางฟองนะครับ ตัวนี้นะครับความปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่าเวลาน้ำมันแห้งนะครับมันจะตัดเองนะครับมันจะมีระบบตัดอัตโนมัติ แล้วจากที่รีวิวนะครับมันจะมีเสียงเป็น mechanical นะครับเป็นเสียง mechanic นะครับซึ่ง คนตาบอดสามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอรอดูนะครับว่ามันจะมีเสียงยังไงอันนี้ผมผมไปอ่านรีวิวมานะผมยังไม่เคยใช้ นะครับวิธีใช้งานเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะไปเรียนรู้หลายจากหลาย channel หลาย channel ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เรามาทดลองให้เพื่อนๆว่าคนตาบอดใช้ได้โอเคไหมนะครับ
ไปประกันไปประกัน
จริงๆถ้าใครพอฟังตามตามเรารีวิวแล้วก็จินตนาการตามเนี่ยผมว่าก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ว่าเออ มันต้องเจาะไข่ตรงไหนวางยังไงเติมน้ำขนาดไหนอะไรเงี้ยครับผมว่าก็สามารถ
มีครับมีใบประกันด้วยนะครับ
อ่ะมีใบประกันด้วยนะครับรับประกันหนึ่งปีนะฮะ
ลงทะเบียนเรียบร้อยครับ
รับประกันหนึ่งปีซึ่ง ผมมองว่าการ การใช้งานเนี่ยมันง่ายครับง่ายแล้วก็สะดวกสบายใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านสมัยใหม่นี่จัดไปเลยครับ ถ้าใช้ได้เราก็บอกว่าใช้ได้ครับถ้าใช้ไม่ได้เราก็จะบอกเพื่อนๆตามตรงเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็น่าจะอันนี้แล้วแหละเริ่มแล้วนะครับอันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆจับนานไม่ได้ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เวลาที่เพื่อนๆเปิดออกก็ระวังนะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองถามช่างแม็กว่าตอนนี้ถ้าสมมุติเราเราต้มข้างในนี้มันข้างข้างนอกนี้เรามองไปจะจะเห็นไหมครับเห็นเห็น
เห็นไข่โดนไอน้ำอยู่ครับ
อ่าเป็นใสๆใช่ไหมตอนนี้ใสๆอืมเป็นไอช่วงนี้มันก็
ใช่ครับ มีไอน้ำมันเดือด ใช่ครับ
อบไอน้ำ <laughs> เป็นลักษณะของการต้มด้วยการนึ่งด้วยครับเพื่อนๆ
อืม
ผมแหละเป็นคนหนึ่งที่ต้มไข่แล้วชอบแตก อืมชอบอย่างนี้ไข่บางทีเราไม่รู้ครับว่ามันร้าวไม่ร้าวเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเจาะตรงนี้มันก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่า ว่าไข่ที่เราต้มออกมาเนี่ยโอเคแน่นอน
รอนะผม
นะครับก็อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับการต้มไข่ การต้มไข่ที่เป็น พี่แม็กหาอะไรมาตักตักออกไหมเพราะว่ามันจะต้องมันร้อนอยู่
ผมเอามาอยู่ครับ
อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆต้องหาช้อนนะครับหาช้อนมาตักออก
มีช้อนช้อน
นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ยมันมันค่อนข้างจะร้อนนะครับแล้วก็อันตรายนิดหนึ่งสำหรับคนที่มองไม่เห็นแต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ระวังตัวไอน้ำมันลอดเอ้ยมันร้อน <laughs> มันลวก <laughs> มันลวก
คือใครไม่ตักข้างๆเขาจะมีนี่ที่ให้จับอยู่นะครับ
อ่ายกได้เลย
ใช่ใช่ยกยกไปแช่น้ำได้เลย
เราสามารถยกได้เลยใช่ครับ
นะมีเป็นหูนะครับ ใครจับหูแฟนไม่ได้ก็อันนี้ครับยกอันนี้
ระบายหูนี้ก็ได้นะครับ
ระบายหู
ใช่ น้ำมัน
นะครับก็นานพอสมควรนะผมว่า
เกือบสิบนาที
ครับผม
อืม
เฮ้ย
ยังไงฟังเสียงครับ
เสร็จแล้ว
นะครับอันนี้ก็คือเสียงที่มันเสร็จนะครับ มันจะดังแต๊กแล้วก็ตีดนะครับ นะครับตรงนี้พอพอเสียงแบบนี้เราปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆ
เราปิดเราปิดได้เลย
อ๋อ
เราปิดสวิตช์ตัวนี้ได้เลย
เขาจะไม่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 ตัด
ใช่ใช่ใช่
นะครับเราจะต้องปิด
แบบว่า
อ่าแล้วก็ออกมาระวังนิดนึงนะครับยกยกหูขึ้นมานะครับยกตรงหูนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ระวังระวังน้ำร้อนลวกนิดนึงนะครับช่างแม็กเอาช้อนตักได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตก็ได้นะจริงๆอ่ะเวลาตักนะครับจริงๆผมมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเอาเอาถ้วยมาก็ได้เดี๋ยวผมตักให้
ยกยกออกกันนะครับ
ผมลองดูเอาถ้วยมาไว้ตรงนี้ครับโอเคนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆ
นี่ครับสวย พี่ระวังนะครับ
เพื่อนๆสามารถเนี่ยครับเอาแบบนี้ได้เลย
ปิดนะ
นะครับ
ปิดปิดมีฝาข้างล่าง
นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เอามือนึงจับแล้วก็เอาช้อนตักแล้วก็วางได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ ไม่อันตรายนะครับไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็เนี่ยครับผักใส่ผักใส่ช้อนแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยเนี่ยผมทำแบบคล่องมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอนะครับเดี๋ยวเรารอปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ช่างแม็กทำการปอกแล้วก็ทำการผ่าดูนะครับ จริงๆถ้าอยากให้มันในนี้นะเพื่อนๆถ้าอยากให้มันเย็นเร็วหรือว่าอยากให้มันเป็นยางมะตูมมากๆเพื่อนๆเอา เอาน้ำน้ำเย็นสักหน่อยนะน้ำเย็นสักหน่อยมามาน็อกก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ให้ไข่ออกมาสวยเพิ่มแต่อันนี้เราเอาน้ำอุณหภูมิห้อง นะครับน้ำอุณหภูมิห้อง นะครับเลิกนะเย็นยัก <laughs> นะครับอาจจะร้อนอยู่นะครับอาจจะร้อนอยู่แต่ว่าก็จับได้นะ นะ มันก็จะมีไข่นิดๆหน่อยๆที่มันขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพื่อนๆไม่ได้แตกน่าเกลียด นะครับเพราะว่ามันก็ มันก็ผุดขึ้นมาตอนที่ตรงที่เราเจาะนั่นแหละครับเพื่อนๆ
อ๋อใช่ครับ
เพื่อกันกันมันแตกว่าไข่ที่เราต้มออกมาจะได้สวยนะครับ โอเคอ่ะช่างแม็กลองเลือกสักฟองสวยๆปอกแล้วก็ผ่าให้ท่านผู้ชมดูซิ <coughs> นะครับ ในการปอกไข่นะเพื่อนๆเพื่อนๆจริงๆแล้วผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เพื่อนๆเอาเอาแก้วหรือกระปุกอะไรก็ได้ที่ใส่ไข่ได้แล้วก็เอาใส่น้ำเข้าไปนะแล้วก็หย่อนไข่ลงไปใส่น้ำสักครึ่งหนึ่งหย่อนไข่ลงไปเขย่าเขย่านะแล้วก็แล้วก็แกะออกมาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆเคาะเลย นะครับ ทุบเลยก็ได้ครับทุบพื้นเลยทุบโต๊ะเลย นะครับตัวดีพื้นเราเป็นเป็นพรมนะครับ อ่าเราแกะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดู
ครับ สมผลแก่อะไรนะ
อ่าส่งผลนะช่วยกันดูซิว่าว่ามัน ว่ามันเขาเรียกอะไรนะมันอันนี้ไหม ว่ามันจะออกมาเหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวนะครับผมนี่ก่อน นะครับอันนี้เรา
ผ่านลงครับ
โอเค เราพอทำคลิปเสร็จแล้วเราต้อง เราต้องทำความสะอาดยกใหญ่นะครับ <laughs> ขอขออภัยนะครับ
ผมแกะคนละลูก
โอเค มันร่อนดีไหม
ร่อนอยู่นะครับ
ผมว่าร่อนดีนะครับโอเค ผมว่าใช้ได้เลยนะ นะครับแกะแกะง่ายนะครับแกะง่ายเนี่ยเนี่ยผมพอพอนี้แล้วนะครับ
นี่ครับอันนี้แกะได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แม็กผ่าเลยก็ได้พี่แม็กผ่าเลย ลองดูนะครับผ่าให้ท่านผู้ชมดู นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองดูนะครับเราจะ ปอกไข่อย่าเหลือเยื่อใยนะครับเหลือเยื่อใยเนี่ยมัน ทานยาก
โอ้ โหเป็นยางมะตูมเลย
ต้องปอกให้ ต้องปอกให้แบบนี้เลย
เป็นยางมะตูมเลยครับ
ยางมะตูมใช่ไหม
ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับเป็นแบบผมว่าผมไม่เคยเจออันไหนที่มันมันออกมาแล้วยางมะตูมเป๊ะๆนะครับอันนี้
อันนี้ตรงเป๊ะตามโฆษณาเลยครับ
อันนี้ ตามโฆษณาเลยนะครับอันนี้โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเชื่อฟองพี่แม็กนะครับลองดูดูลองดูฟองผมสิอันนี้ผมปอกแล้ว
อ่ะ
ปอกนี่เอาเศษออกนิดนึงโอเค ลองดูสิ เป็นยางมะตูมไหม เพราะว่าต้มไข่ธรรมดาเนี่ยใครก็ต้มได้นะ
มันตูมอยู่นะ
มะตูมครับผม
แน่มะตูม
อ๋ออ่ะฟองสองทรงพลนี่
อ้าว พี่ออฟลองชิมดูสิอย่าไปเชื่อช่าง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
อ่ะเอาให้
เผื่อ ตัดสินใจว่าสองฟองแล้วยังเป็นมะตูมเดี๋ยวเราดูฟองที่สามครับ
เออเราดูฟองที่สามนะครับอันนี้เราจะปอกสามฟอง
โอ้มะตูมครับทั้งสามฟองครับ
อ่ามะตูมสามฟองนะครับ
อืมแสดงว่าแสดงว่าผ่านเลยนะครับ
ผ่านนี่ผมว่าพอพอดีใครที่ชอบทานยางมะตูมนะครับจัดเลย นะครับจัดเลย นะครับ
อืมเดี๋ยวเลย
นะลองชิมดูสิช่างออฟชิมดูสิ
ครับ
อ่าพี่ออฟลองชิมดูนะครับมีออฟสองคนนะครับผมได้ดูดู พี่แม็กชิมอันหนึ่งลองดูนะ
ครับ
ว่า มันใช่ไหม ใช้ได้ไหมรสชาติ
ใช่ไหมสมผล
อืมได้เลยครับ
เนียนไหม ตูมเนียนไหม
ครับผมเนียนเลยครับ
อืมใช้ได้นะครับ
เนี่ยพูดครับ มี
นะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมชิมดูนะครับเดี๋ยวผมชิมสัก สักชิ้น
บางทีต้องยอมรับว่าเนียนกว่าบางทีเวลาเราจับเวลาเองอีกนะครับ
อื ม อืม กำลังเลยครับเพื่อนๆแบบหนุบหนับหนุบหนับครับ
ใช่ครับ
หนุบหนับหนุบหนับแล้วก็ไข่อันนี้เราเราขนาดเราไม่ใช้ด้ายผ่านะครับเนี่ย เราใช้มีดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมถ้าต้องการที่จะให้สวยนะครับเพื่อนๆใช้ด้ายผ่าเลยนะครับเอาเส้นด้ายมาผ่าครึ่งมันจะสวยแล้วก็เราไปทำยำได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ยำไข่ต้มทำสลัดไข่ได้อืมอร่อยครับเพื่อนๆ โอเคนะ ผมผ่านการใช้งานคนตาบอดเข้าถึงผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไข่ที่ออกมาไข่ที่ได้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับบางทีการที่เราจับเวลาเองบางทีมันก็มีบางลูกที่ไม่ ไม่เหมือนกันก็มีนะครับ
ใช่ใช่ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้คนพนักงานข้างล่างลองชิมดูนะครับว่าไข่ยางมะตูมผ่านไหม <laughs> แต่ว่าพวกเราสามคนพวกเราสี่คนที่ชิมบอกว่าผ่าน นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็ใครสนใจก็จัดไปเลยนะครับ นะครับโอเคนะครับวันนี้พวกเราสี่คนขอตาลุเออขอตัวลา <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ